เฟซบุ๊กสรยุทธสุทัศนจินดากรรมกรข่าวรายงานว่าไฮโซปอนายตนุพัฒน์เลิศทวีวิทย์และโรเบิร์ตนายไพบูลย์ตรีกาญจนานันท์สองในห้าคนที่อยู่บนเรือแตงโมนิดาตกเรือมีการบวชพราหมณ์ที่ธรรมสถานวิโมกศิวาลัยอำเภอสวนผึ้งจังหวัดราชบุรีเป็นสถานปฏิบัติธรรมสาขาวัดท่าไม้โดยทั้งสองคนมีการโกนศีรษะเข้าพิธีบวชพราหมณ์ตั้งแต่แปดโมงเช้าที่ผ่านมาและคนที่บวชให้คือหลวงพี่อุเทนเจ้าอาวาสวัดท่าไม้ขณะเดียวกันหลวงพี่อุเทนที่เป็นคนบวชให้ปอกับโรเบิร์ตเดินทางมาออกรายการโหนกระแสในตอนหนึ่งกล่าวถึงเหตุผลที่ให้ทั้งคู่บวช ว่าการบวชไม่ได้จะทำให้ทั้งสองคนหนีคดีไปไหนได้เพราะกระบวนการทางคดีมันมีขั้นตอนของมันก็ว่ากันไปในเรื่องกฎหมายแต่ระหว่างที่เขามีจิตใจที่จะทำความดีจะต้องให้โอกาสดีกว่าที่จะไม่ให้บวชและให้เขาไปอยู่ข้างนอกมีโอกาสหนีคดีไปต่างประเทศอีกเรื่องนี้ไม่มีใครรู้ความจริงเท่ากับตัวเขาเองนอกจากนี้หลวงพี่อุเทนยังกล่าวว่าที่จะใช้กับปอและโรเบิร์ตคือจะต้องสนิทกับเขาก่อนถ้าเขาใจเย็นลงเขาก็จะพูดความจริงด้านหลวงพี่แซมผู้ช่วยเจ้าอาวาสวัดท่าไม้เปิดเผยเรื่องอดีตที่ชวนช็อกว่าเมื่อ สิบหก ปีที่แล้วมีโอกาสได้รู้จักกับไฮโซปอแต่สถานะที่รู้จักกันคือเป็นอริกันกับอีกฝ่ายที่พัทยาเรื่องนี้ถามทุกคนดูได้มันเป็นเรื่องระหว่างแก๊งเพราะเพื่อนของอาตมามีเรื่องเราต้องช่วยเพื่อนล่าสุดเพจสื่อออนไลน์มีเดียได้โพสต์ข้อความระบุว่าญาติโยมแห่ขูดสติ๊กเกอร์วัดท่าไม้ออกหลังฟังคำตอบอุเทนแซมบวชให้ปอโรเบิร์ตปล่อยไปพม่า